สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Forex Easy Trading ทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนักเทรดมือใหม่นะครับ วันนี้มีสัญญาณ sell มาข้างบนนะครับ สองตัวเลย แล้วก็เป็นบริเวณ double top นะครับ ซึ่งแล้วบวกด้วยสัญญาณ overbought นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะลงลึกแค่ไหนเนี่ยตอบไม่ได้ แต่คาดการณ์ว่า กรอบ Channel นี้ ยังไงก็น่าจะต้องมาถึงนะครับ เพราะปกติแล้ว เขาไม่เคยปล่อยช่องว่างตรงนี้เอาไว้นะครับ บริเวณนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะรับอยู่หรือไม่อยู่นะครับ นะครับ จะรับอยู่หรือไม่อยู่นะครับ ถ้ารับไม่อยู่ก็ไหลนะครับ เนี่ยหลุดกรอบ Channel นี้ก็ไหลนะครับ เพราะนั้นก็วันนี้ก็เทรดกันด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็ ที เอ็ม จี เอ็ม Broker อันดับหนึ่งของประเทศออสเตรเลียนะครับ เทรดกับ ที เอ็ม จี เอ็ม ได้ spread ต่ำแล้วก็ สามารถนำคะแนนไปแลกเป็นเงินสดได้นะครับ วันนี้ก็เช้านี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เขาขึ้นมานานนะครับ ต้องมีการพักตัวบ้าง นะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ก็สวัสดีครับทุกท่าน